Grammar แรกนะคะก็คือ grammar เกี่ยวกับ do แล้วก็ does do แล้วก็ does เนี่ยเป็นกริยาช่วย เมื่อไม่มีกริยาแท้ แล้วก็จะใช้ do does เนี่ยเข้ามาแทน ซึ่ง does เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ ส่วน do จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ แต่มันจะมีบางคำเนี่ยที่เป็น do แต่ว่าไม่ใช่กริยาช่วย เช่น I'm do homework ฉันทำการบ้าน ซึ่งแสดงว่า do เนี่ยเป็นได้ทั้งคำว่าทำแล้วก็เป็นคำว่ากริยาช่วย ซึ่งเราต้องดูบริบทด้วย มา เอา do กับ does เนี่ยผสมกับคำว่า
ดูนักเรียนก่อน
job แล้วก็จะได้เป็น grammar หนึ่งขึ้นมา What แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
<laughs> แปลว่าอะไรก็แปลว่าอะไรนะคะ does ก็จะเป็นกริยาช่วย ผสมเข้ามาให้ประโยคเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ she ก็คืออะไร
ชีแปลว่าผู้หญิง
she หล่อน
หล่อนเธออะไรเงี้ย
หล่อนหล่อนหล่อน
หล่อนเธอเป็น
ใช้แทนผู้หญิงอะค่ะลูก
ชายใช้ในผู้หญิง
เหมือนพี่ตะวันเงี้ยชีถ้าน้องหวาก็ฮี
do ก็คือเหมือนแบบ do ก็คือแบบ
ใช่
เป็นอะไร ลองเอามาผสมกัน
เป็นอะไร เป็นอะไร
หล่อนทำอาชีพอะไร
อ
หล่อืนทำอาชีพอะไรไหนดูซิ
ม
Daughter daughter
doctor ถูกไหม
yes.
doctor เวลาเราตอบเนี่ยเราต้องตอบแบบเต็มประโยค เราจะตอบว่า she is a
Doctor.
She is the doctor.
She is a doctor.
She is a doctor.
She is a doctor.
อ่ะอย่างเงี้ยได้เต็มแล้ว
โหได้เต็ม
มาลองข้อต่อไปกันบ้าง
กว่าจะได้เต็ม
What does he do? แปลว่าอะไร he นี่ก็จะเป็นแบบเขาผู้ชาย
อันนี้เขาอันนี้เป็น ใช้แทนฮีก็คือเขาเหมือนน้องภูผาจะใช้น้องผาผู้ชายใช่ไหม
พี่วันชี
อ่าใช่ก็จะแทนว่าเขาอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะ ก็จะแปลว่า
เขาทำอาชีพอะไร
เขาทำอาชีพอะไร อ่ะไหนดูซิเขาทำอาชีพอะไร
นี้ก็จะเป็น He is a farmer.
เย
เก่ง
้ได้เต็มอีกแล้ว
อ่ะลองสักสองข้อนะ she กับ he อ่ะ เราจะไม่บอกอะไรเลยผู้ว่าอ่านอย่างนี้นะ
อ่ะ boss
อ่านแล้วก็แปล แล้วก็ตอบ แล้วก็แปลอีกทีว่าแปลว่าอะไร
อ่ะ
เริ่ม
What does she do?
อ่ะแปล
เขาทำอาชีพอะไรเอ้ย
เดี๋ยว she
she
เธอทำอาชีพอะไร
หล่อนหล่อนหล่อนก็ได้ใช้หล่อนใช้หล่อน
หล่อนทำอาชีพอะไร
โอเค แล้วผักก็ดูแล้วก็ตอบให้พี่ฟังหน่อย
She is a teacher.
โอเค
He is a teacher.
หล่อนเป็นคุณครู อ่ะขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่ง
อืม โอ้
ดูดีๆ
นั่นเลย
ดูดีๆ
ข้อที่สี่อ่ะ
What does he do? เขาทำอาชีพอะไร She is a
He He
เอ้ย He is a ทหาร
ถ่ายจำได้ไหม โซ่อะไร
Soldier.
เก่งมากอะเหลือ ข้อท้ายละ
She is a soldier. What does she do? หล่อนทำอาชีพอะไร She is a singer.
หล่อนเป็นนักร้องถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค grammar แรกได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดู does ต้องผ่าจำดีๆเดี๋ยวขอถามก่อน
อ่ะ อ่านเองหนึ่งรอบเป็นภาษาอังกฤษและตอบเป็นภาษาอังกฤษข้อ1ถึงข้อ 5ถาม
ต้องแปลไหม
she ตอบ she ถาม he ตอบ he นะคะ
ต้องแปลไหมครับ
ไม่ต้องเอาเป็นภาษาอังกฤษล้วน
อ่ะโอเคอ่ะ
What does she do? She is a doctor. What does he do? He is a farmer. What does she do? She is a teacher. What does he do? He is a soldier. เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ
ของ
ผา
soldier
ผาไม่ใช่ว่าอะไร
เขามันหัวไหล่ไปแล้ว
Soldier.
He is
soldier จำนะเป็นคำศัพท์ใหม่
a
soldier แปลว่าอะไร
แปลว่าทหาร
โอเคจำ ไว้นะ
He is a soldier. What does she do? She is a singer.
โอเค ก่อนที่เราจะไปแกรมมาต่อไป
ผ่านยังคะ เอามีแกมาต่อไปอีก
ขอทบทวนหน่อย